สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาให้ดูนะครับ อ่าเป็นของขวัญนะครับ วันวาเลนไทน์นะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นรองเท้านะครับนี่ครับรองเท้านะครับ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ สำหรับ วาเลนไทน์นะครับ ทุกๆปีนะครับนี่ครับ ถือว่าเป็นเทรนด์ใหม่นะครับที่สามารถเอาให้ คนที่เรารักนะครับหรือว่า แฟนนะครับหรือว่าคนรู้จักนะครับ ที่เราอยากให้นะครับนี่ครับก็จะมีคำว่านี่ครับ I love you นะครับ นี่ครับอันนี้เป็น รองเท้านะครับ นะครับอาจจะเป็นรองเท้าของชำร่วยนะครับ อ่าหรือว่าเป็น พวงกุญแจนะครับ อันนี้สีแรกที่เอามาให้ดูนะครับตัวนี้เป็นสีชมพูนะครับนะครับ I love you นะครับอยู่ด้านซ้ายนะครับ อ่านี่ครับ ตัวนี้มีผูกเชือกด้วยนะครับตัวนี้นะครับ สีต่อไปนะครับ นะครับเป็นสีเหลืองนะครับ อันนี้ สไตล์เด็กเด็กแนวนะครับแบบนี้นะครับนะครับเป็นสีเหลืองนะครับ อ่านี่ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ นะครับเทรนมาใหม่นะครับ นะครับ แจกคนรักนะครับแจกคนที่เราชอบนะครับ ในวันวาเลนไทน์นะครับหรือวันงานเทศกาลต่างๆนะครับ นี่ครับ I love you นะครับตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นสีฟ้านะครับตัวนี้นะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับตัวนี้ให้ดูไปแล้วนะครับสามสีนะครับนี่ครับ อ่านี่ครับเอามาก่อนนะครับหนึ่งสองสามนะครับ สามสีนะครับเดี๋ยวผมจัดดีๆนะครับ นะครับเรียงมาเลยนะครับนี่ครับ ชมพูนะครับสีเหลืองนะครับสีฟ้านะครับ อ่านะครับ อ่าสีชมพูเดี๋ยวหาคู่มันก่อนนะครับ นะครับ เราก็ให้ คนที่เรารักครับไปหนึ่ง หนึ่งอันนะครับอ่าเราก็เก็บไว้หนึ่งอันนะครับ เมื่อรองเท้าสองอันมาเจอกันนั่นก็คือเราคู่กันนะครับเนี่ยอ่านี่ครับสองอันนะครับ หนึ่งคู่นะครับให้แฟนหนึ่งอันนะครับเราหนึ่งอันนะครับ เจอกันเมื่อไหร่คือเหมือนกับเป็นคู่นะครับนี่ครับ อ่าทีนี้สีเหลืองนะครับให้ดูอีกอันนะครับ อันนี้ นี่เลยครับเจอคู่แล้วนะครับ อันนี้นะครับเป็นคู่กันนะครับนี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกสีหนึ่งนะครับสีฟ้านะครับนี่ครับ นี่เลยนะครับ นี่ครับ ทีนี้ก็ชมพูเข้มนะครับนี่ครับชมพูเข้มนะครับ อันนี้ก็หนึ่งคู่นะครับนี่ครับ นะครับ นี่ครับ หรือว่าจะให้ เข้าไปทั้งคู่เลยก็ได้ครับ แต่ทางที่ดีนะครับ เอาไว้คนอันกันครับนะครับ เพื่อให้เราได้ดูต่างหน้านะครับ ว่าเรามีหนึ่งอันนะครับ แฟนมีหนึ่งอันนะครับ ก็ว่าไปนะครับ อ่าอีกสีหนึ่งครับสีสีนี้ มาแรงครับ สีเขียวนะครับ เขียวอ่อนนะครับ อ่านี่ครับ อ่านี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูสีสุดท้ายนะครับ สีแดงแรงฤทธิ์นะครับนะครับ อ่านี่ครับ อ่านะครับ ตอนนี้ก็ครบนะครับ ครบเซตนะครับ นี่ครับสำหรับของขวัญ วันวาเลนไทน์นะครับ โอเคนะครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มาให้ดูของขวัญนะครับ วันวาเลนไทน์นะครับ ตามเทรนด์รุ่นใหม่นะครับ เป็นรองเท้านะครับนี่ครับหุ้มคอนะครับ ทั้งหมดมีอยู่ หกนะครับหกคู่นะครับนี่ครับ สีเขียวอ่อนนะครับ ชมพูเข้มนะครับ สีเหลืองนะครับ สีแดง สีฟ้านะครับ แล้วก็สีชมพูอ่อนนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ